ได้พี่น้องหัวมันเนาะแต่ว่ามันสิใหญ่ลงไปหลุมเนาะเห็นบ่ นี่เด้พี่น้องนี่ น้อยๆบัดใหญ่ลงไปใหญ่ลงไปลงไปพูก็ปรึกษากันอยู่พี่น้องเนาะปรึกษากันว่าจะไปเนาะก็สิเก็บเงินเก็บคำ สิเฮ็ดบัตรสิหยังสิไป แต่ว่า สิดำไห้ดำหน้าปลามันแล้วคันสิได้ไปทางใดกันเนาะพี่น้อง นี่ งามๆเลย
สบายดี สบายดีพี่น้องวันนี้
แม่แม่
กันคือเปล่า
อ่าแล้วบิดไปยังทางหน้า
เว้าดีๆติแหละ
พี่ เออสบายดีป่าลุง
บอกพี่น้องแหน่เป็นหยังโทรศัพท์เจ้าตายนะบ่
ไปแม่ไปนุ่งชงก่อนไปแม่ไป
เออ น้องจันเป็นยังคือบริถ่ายคลิป
หาจักอยู่ซื่อๆกับป้า
ยังตาย
โทรศัพท์
โทรศัพท์จะตายเออบริถ่ายคลิป สบายดีพี่น้องเนาะกาทักทายสบายดีมาพบพ้อกับครอบครัวคำแสงวันนาพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเนาะหากะออกมาพี่น้องหากะเศร้า เศร้าเศร้าบ่ม่วนเศร้าไข่เลยเนาะ
เป็นบ่แพงกับอียันนะของกินขนมแน
คำแสงกะอ่อกมาหน้าเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยลุงเอ้ยน้าบ่าวเอ้ย
สีมา พาพี่น้องลงทงเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะพี่น้องพาพี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนนั่นแหละลงทงเนาะก็คือสิพา กันไปเก็บหอยพี่น้องเก็บหอยเก็บปูเก็บป้าเนาะอยู่ไฮ่อยู่หน้าพุ่นเลยพี่น้องน้ำขอนเนาะ เพราะว่าฝนบ่ได้ตกมากก็เกือบ
ว่าว่ามันนุ่งทรงให้บักอันนี้แน่
เกือบเช้า ฮะเด้ <laughs> อา
อันนางก็ซื้ออยู่ไหน
อาอาแพอาแพง อาจารย์
อามาชงค่ะ
เอาส่งมาให้น้องนุ่งหน่อยไว้ไว้ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะก่อนสิลงอ่ะ ก่อนสิลงไปจับ หอยปูปลาเนาะพี่น้อง
อันนี้บ่าวเพชรจะไปจับหอยปูปลา
ฝนบ่ได้ตกโดนเนาะ
เป็นแน่บังห้าม
สิพาสิพาเด็กๆพี่น้องสิพาหลานๆเนาะลงลุงลุย ลงลุยเลยพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งอันนี้ว่าเฮ็ดอิหยังอันนี้
ขุดมัน ขุดมันมันธรรมศาสตร์
ขุดมัน
เสือกินมัน
เอานุ่งทรงให้อาญาหน่อยก่อนพี่น้อง
ยืน
จะให้ เอฟ ซี สีน้ำญาหน่อย ขุดมันเนาะมันก็คือมันอ่ะมัน
มันหืบ
มันหืบโต อ่า
เกิดธรรมชาตินะป่า
แม่ขุดในมือนั่นแหละแม่ขุดในคลิปก่อนๆเนาะ จะเอามา เอามายังแม่มาต้มบ่
ต้มตีผ้าวูบ่เอิดต้มว่านต้มหมอก็เป็น
อืมมาต้มก็ได้มานึ่งก็ได้เนาะมาเผามาเฮ็ดน้ำบอกน้ำว่านยังก็ได้เบิดพี่น้องเนาะ
เฮ็ดแล้วบ่หัวมัน
แต่ชำพอละแม่แหละมันอันนี้มันธรรมศาสตร์
มาในความเลิกครับประมาณ
โอ
ขุดขุดลงไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
อู้ใหญ่อะลี
้จำพ้นใช่
แล้วแต่ แล้วแต่ไผสิขุดถึงเนาะ
บักใหญ่ทำเงาแค้นน่ะแม่เอ๋ย
เออตัวหักลงมาเปิดนั่นนะแหกเต็กแต่เขาข้าว
นี่ใช่แล้วตัวใดนี่ยัง
ท่านได้เอาแล้วว่าขุดให้มันพอ
เออ
อู้ยใหญ่อะลี อุ้ย
เบิ้งโลดคุณมันหาเบิ้งเครือแนวนี้ข้าวหักออกหัวน้อยเดียว
อันนี้อันอันนี้มันบิดบ่มันยังบ่อื่นตัวนี้
เออนี่เมื่อช่องนี่แม่นเลยนี่
ฮะ คือกันบ่
นี่ อืม
เออมัน
แบบบัตโต้เป็นเครือ
คันมัน
บ่แม่นมันเหลี่ยม
นั่นน่ะเด้
ตัวเป็นเครือห่านห่าน
เอานี่นะนางหนองนี่
เป็นเครือเป็นใบเป็นใบ
ห่าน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  อันนั้นหันแดงขุดลงไปพูดแล้วจนอยากสุดพูดแล้วจังข้าว
เออ
เอาแม่งยังตักขึ้นเอาถ้วย
อ๋อ ควัดเคยเลย
ขุดมันหึบ
เอามือนี่
มันหึบพี่น้อง
เออไปเอาถ้วยมานั่ง
หนึ่งแล้วมันสิผู้ผู้พี่น้องเนาะ
ถ้วยในโลกไก่หั่นนะ
กินน้ำเอาน้ำตอกน้ำตาลผู้ใส่แล้วกินกับเนาะ
โอ้ ยอันนี้ตัว
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดนะแม่
มันสิหัก
จะเบิ่ง
เอายาวๆเด้อ
ข้างเขาโลกไก่บ่ได้อยู่ตั้งแต่ถ้วยยังวิ่ง เวียนเวียนอยู่ เอาตักขี้ดิน มันหนา มันเลิกแม่โอ้ยหัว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 
ลุมลี
กุมพี
อย่าพาขุดนะไอ้ตัวนี้ขุดตัวไหนก่อนอยากเบิ่งตัวนั้น
เบิ้ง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 
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเดี๋ยว สิพาพี่น้องลงพูดแหละพูนพี่น้องเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันยังแดดพี่น้องเนาะแดดแดดแดดแห้งนี่
ไปหาสับหัวมันได้
ก็เลยปามันโฮมก่อนพี่น้องเนาะแดดอ่อนๆก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกว่าหรือสามโมงเลยแหละพี่น้อง แดดมันยังแข็งอยู่พี่น้องคำแสงก็บ่ค่อยสบายเนาะถามแดดอ่อนพี่น้อง จังมานั่นนำกันเนาะเดี๋ยวคำแสงอ่าขออนุญาตตัดผมก่อนพี่น้องใช้ร้านตัดผมให้ นักครัวผมยาวพี่น้อง
พูดกันมัน
ว่าสิห้าน่ะห้าเวลาบวช มีอนาคตเขาถ่วง เขาให้อยากให้บวช
เนาะเจ้าอยู่ช่ะ
ตั้งแต่
เมื่อ
ตั้งแต่เกิดผมบ่เคยบวชจักเถื่อ
มันน่าบวชเจ็ดหมื่นแล้วมันจะไปเกี่ยวกันยังไงกับดำหน้า
อืม
มึงเบิ้งแม่สิตักนี่
มี
มามาแม่มามามา นี่นี่
มีพระอาจารย์เพิ่นถ่วงหลายคนอยู่ไปไปเจิมหรือว่าไปไปเจิมไปเสริมดวงอย่างนี้แหละอยู่ปากเซเนาะคำแสงไปหลายบ่อนเพิ่นก็ถ่วงหลายบ่อนเพิ่นได้
จะมาบวชที่
เห็นบนไหวหรือว่าเว้าไว้ว่าสิบวชแค่น้ำนมแม่ยังบวชอิหยังนี่แหละบวช
เออ
คันบ่ได้สิบห้าวันก็ได้เจ็ดวันก็เอาเขาว่าอันนั้นพระอาจารย์เพิ่นว่า เนาะ คำแสงก็สิหาเวลาบวชอยากให้ คันคันมันสิให้ได้ดีให้บวชก่อนเข้าพรรษาเนาะเขาว่า
โอ้ย
อย่ามันบ่ทันนะเด้อ
บ่ทันไปใช้
เข้าพรรษาเดือนใด
เดือนแปด
นี่ก็เดือนหน้าตัว
นี่ยังอีกนี่จะหน่อยก็เดือนเจ็ด
ยังอีกซะอ่า
เอานี่หน่องนี่
อีกสองเดือน
บวชในเดือนเจ็ด
สิบวันสิบแปดสิบเก้าวันหรือยี่สิบวันนี่แหละ ยังบ่ทันเนาะพี่น้องหน้าก็ยังบ่ทันได้ ดำสำหน้าเจ้าของ เอาเขาตัดผมก่อนพี่น้องหนักหัวนี่ ย่าน้อย
กูเก็บ
ย่าน้อย
มี
ย่าน้อยได้จากกันเลย
มันสิได้เกลือแล้วว่ะ
ได้จากกันเลย
ท่านได้ได้ นั่นเนี่ย
<laughs> มาเบิ่งให้เบิ่งใหม่อีกพี่น้องเห็นแล้วได้พี่น้องว่ามันเนาะแต่ว่ามันสิใหญ่ลงไปหลุมเนาะเห็นบ่ นี่ดิพี่น้องนี่ น้อยๆบัดใหญ่ลงไปใหญ่ลงไปลงไปผู้ผู้
บ่มีไผโคมมาไต่
อืม ลงไปยืนสุดบัวสุดห้างผมก็ลงไปเลยพี่น้องเนาะมันสิใหญ่ลงไปเรื่อยๆ
หัวแดงบ่ได้ค่าบ่ข้าวเนี่ย
อืม
ฮะเดี๋ยวก็เบิ้งฮะความข้าวฮะ แน่ฮะ นี่
อืม
เที่ยงกันเลยเนาะน้อยเฮ็ดหยังดี
อาบน้
ฮะ ย่าหน่อยอาบน้ำบ่ตัดผมไม่ลานเนาะตัดผมให้ย่าหน่อย
ำตัดให้แน่
คำแซงก็ตัดตัดมันบ่แล้วพี่น้องเนาะ ตัดได้ตัดแต่ทางข้างเนาะพี่น้องกับทางล่างเนาะ ทางเทิงก็ตัดแต่ว่าตัดเล็กน้อยเนาะ บ่แล้วยังตัดใหม่อยู่พี่น้องตัดร้านมันตัดบ่ละเอียดปานใด ไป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 ใส่ละเบล อืมอยู่เบิ่งพี่น้อง
ให้แพงเอาเมียนกุญแจหาสิไป
มันชุด ชุด
ชุดแล้วบ่ พุ่นเนาะเอื้อยได้แล้วบักละลายมันเนาะ อันใส่อันนั้นไว้เลย
พอดีจับผมนะผมเปิดผมเลย
ไปพี่น้องสิพาพี่น้องลงทงเนาะ ลง งมหอย
นะมา
งมหอย งมป้างมปูเนาะ ไปเบิดบ่ไปบ่ ไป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 มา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  เทือกระตาเด้อเบล เดี๋ยวลงลินต้มเนาะกันพี่น้อง เพราะว่า ฝนบ่ได้ตกโดนพี่น้องน้ำมันก็ขอนน้ำมันเบิด น้ำมันขอนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะที่เม่นมาให้กำลังใจพี่น้องส่วน บุคคลที่ว่าบ่ให้กำลังใจก็ คำแสงก็บ่ได้สนดอกพี่น้องเนาะ บ่สนนำปานใดดอกยามันพี่น้อง อยากเว้าหยังแล้วก็เว้าเนาะ ผู้ใดที่ เม่นเว้าว่า คือบ่เลิกกันเลยสาคือบ่ เศร้าเลยสาเนาะ สิดูแลให้อิหยังประมาณนี้เนาะแต่ก็
ป้านี่บ่มี
อิหยังแหละ เมียอยากไปไทยเนาะอยากไปหาเงินหาคำเมียอยาก คือบ่ให้ไปเนาะก็ ไปพี่น้องบ่ได้บ่ได้ อยากให้ บ่ได้แบบว่าดึงอิหยังดอก ก็ปรึกษากันอยู่พี่น้องเนาะปรึกษากันว่าจะไปเนาะก็สิเก็บเงินเก็บคำ สิเฮ็ดบัตรสิหยังสิไป แต่ว่า สิดำไห้ดำหน้าปลามันแล้วคันสิได้ไปทางใดกันเนาะพี่น้อง คันสิได้ไปเฮ็ดหยังก็ต้องมาซอยครอบครัวก่อนเฮ็ด ดำหน้าปลามันแล้วจัง วางแผนสิไปทางใดก็ได้ไปแหละพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิบ่ อยากได้อยากมีคำแสงสุดว่าอยากได้อยากมีแหละพี่น้อง ครอบครัวแนวใดมันสิรอดก็เฮ็ดไปเลยพี่น้องเนาะให้มันรอดพี่น้อง ไป เลาะเลยทีมงานเฮา
ไปด้วย
เบิ่งผู้พี่น้องแต่งโตสิมางมหอย
เดงอยมันพังดินอยู่ ขุดเอา
ขอโพดเกิบไปแต่อยู่พู มันเป็นอะไรเบลเป็นหูบ่
เออ
เออ
จักเสียงเอ้าจังหนาวจังบ่หนาว
มันเป็นอะไรวะ
มันเป็นผู้
พูดแล้วพี่น้องลงยางยางลงไปอันให้ใหญ่พูดแล้วเนาะบอนมันสิมีหลายๆแน่พี่น้อง บอนกระปูบอนหอยบอนป้ากันเนาะไปเบิ่งนำกัน ส่วนแถวนี้น้ำมันขอนมันก็สิบ่มีพี่น้อง
เย้
มีมันก็สิพังเบิ่งเบิ่งเบิ่งหยุด
เพราะว่า แม่นแหละ
เอออ่าเบิ่ง แม่นบ่
เออ
เออ
มวยมีจมูก
น้ำมันบกเนาะหอยมันก็ สิพังต้มหรือว่ามันสิดุดต้มเพื่อ เอาชีวิตรอดพี่น้องก็ บ่ได้ถือเกิบมาอุ้ยยังนะป้า ป้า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 
ป้าไปสิ
เออ
ป้า
นี่ลูกปลาคอปะนี่
โอ้
ป้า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 
เออ
ป้าป้าป้า
โอ้ปลาซิวปลาโขนพี่น้องนี่
ป้าป้าป้า
คุบเอาบ่
อืม
เอากระตาเอากระตา
นี่ได้ตัวใหญ่
กระตา
โอ้ปลาเข็งพี่น้อง
จะพอจะพอ
ปลาเข็งปลาซิวอันนี้โอ้ได้หลายเลย
นี่ เอาเอา
ยุบสกตาอันนี้
กัน
เด้
มาพิง
จักสิเป็นแนวใดและเพิ่นเสียนั่น
อืม
เป็นแนวใดบ่จักเก็บก่อน
อืมเก็บเอาก่อน นี่นี่ได้ไป บริเวณหูป่ะ
ด้วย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 
บ่
ไปเก็บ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 
มานี่ก็เห็นป้าปับ นี่เห็น
โอ้โห น้ำโคลนพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนบ่ได้ตกหลายมื้อ
อู้ปานใด
ปลาเค็งบ่ ปลาเค็งบ่เออปลาเค็งพี่น้องได้หลายโตแล้วเนาะปลาเค็งนี่พี่น้อง ได้หลายโตแล้ว
โอ้เดี๋ยวห้อยนะ
เออ
อ๋อห้อยเนา
ฮะอันนี้ป่ะป่ะนี่นี่ป่ะนี่
โอ้ป้าป้า ป้าตัวไหน
อันเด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 อู้ ตัวใหญ่เด้อ นี่มันอยู่ในนี่นี่
ป้าตัวไหน
นี่นี่ย่างอยู่นี่
ใช่
ลูกปลาโคน นี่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  เห็นบ่
อืม อัน
หันเลยป้าโอ้ย เอาเพลง
เอ้า
จับเอาจับเอา ไปพี่น้อง
ไปมากระตา
ให้ได้เบล
ไปไงค่ะ
อันนี้กะเข้าบ่
จะบ้องกระปู
เออเข้าวานกาดินี่
ตัวใด
วานกามืดเลยนี่
ฮะ
วานมืด
ตัวเพียงเพียงนี่แต่ว่า มันบ่เกิดโอ้ผีใต้เน่า
อ๋อ
ใต้เบิดเลยพี่น้อง
หอยกินเออแม่นแหละหอยกิน
หอยกินเข่าอะนะกินมิด กินกินมิดเข่าอะนะ
เลย เออมันกินตัวมันโป่งเลยมุกกันมันก็กิน
เออ เออ
จนว่ามืดเลย
อู้บ่ได้เอาอันนั้นมาสอนอัน มีสวิงนี่ตักนี่ได้หลายดินี่
โอ้บุคคลมาเก็บหอยแบบแกเลย
เนาะพี่น้อง โอ้
ไม่มีแล้ว
คอนเจนะ
ไปดิห้อยห้อย
เพิ่นถอดเกิบมาไก่ ว่ามา
ถอดตะพิด ให้ได้นี่คุณบ่
นี่แหละ
ไปพี่น้องลุย
ทางหน้ามันแบบ
เลยเลย
พอดีนะมันคอนปูปูปูปากกูสิลายวะ
โอ้ยเกือบได้
ป่าลายโลด
ไปดู
นี่อ้อย เดี๋ยวว่าอ้อยตีนเฮา
ตีเท่า เร็ว
นี่เด็ มันอยู่นี่ดิ
เร็วฮะ อยู่วันนี้นะเข้ามานะเป็นนะ
บ่มีคนถือกล่องพี่น้องขั้นแซงกะสิจับกล่องนี่แหละแล้วก็ อีกมือข้างหนึ่งเนาะ
แอบมันอยู่ในหูไงเบิ่ง
แม่แม่เนี่ย
แซงก็สิจับกล่องมือหนึ่งแล้วก็มือหนึ่งอีกหาหอย
เดี๋ยวเลย
นานเห็น นี่เห็น
ห้านี่หู
ผู้ได้เป็นได้
อืม
นี่เห็น หอยพี่น้องเอามาทางต้มเนาะเพราะว่า น้ำมันบ่โอ้ยเห็นเลยป้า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 
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ โอ้ย ลาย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  อุ้ยปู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  กระปูกระปู
แม่มาจับในเต้เลย มีแต่ป้าตัวใหญ่นี่
เนาะนี่ เอาแต่ป้านะฮะ ปลาเค็งปลาคอหน่อย
ฮะ
ลายตัวได้ปลาเค็งเนาะปลาเค็งลายตุก
หาเอาแต่ปลาเค็งนะ
อืม
กระปูใส่กระปู
เรียกใส่กระตาเลย
ใส่ มาเบิ่งนะ
จะได้เห็นหอย มันอยู่นี่เด้
โอ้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  นี่พี่น้องน้ำโคนเนาะ น้ำโคนพี่น้อง
โอ้บ่มีป้า
น้ำโคน นี่อะไรนะมัน
พอดีพอดีเพ่นป่า
เราเก็บหอยพุ่นแล้วเก็บไปพุ่นพี่น้อง
มามาปะเพนป้า
นี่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 
ป้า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 มีแต่ป้าไงมามาป้าจะป้าน บ่มีนะ
ติดปลาซิวมันนะนี่ยวน
แต่เห็นป่าก็ดีแม่ปลายัง
เด้โดดแล้วกระปูกระปูกระปู นี่
ได้ไป
เอาแล้ว
เอาแล้ว
จับจับจับ
ไปก็จับบ่ได้
แทง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย่านนี้ยังว่าสังกระปูซื่อๆมันคือหล่นแต่ว่าขามันฮะ เอาไว้ก่อน
แล้วมันแบบไปตีนเห่าเลย เป็นทางป่องอยู่มั้ง
จังแมงจังบอจบไปเลย
โอ้ยอ้า
เดี๋ยวเอาไปอบไปอีหยังเฮ็ดเฮ็ดอันกินนะนี่เด้ปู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  กระปูกระปู กระปูกระปูกระปู
มีแต่กระปูเนาะ
อันเด็กกับปลูกมั้งมั้ง
เออตัวบักใหญ่ เหยียบรัด
เย็บละดู
เหยียบรัดคู่มา เดี๋ยวเราเก็บหอยพี่น้อง เก็บหลายๆนี่
อ้ายกระปูหน่อย
เก็บอ้อย
เราเก็บหอยเราเก็บหอย
กระปูหน่อย
เย็บรัด
ได้กระปู
บ่เห็นทางต่อกระปู
สู้นะ
ได้กระปู นี่ได้หา ไหน นี่สิวะ โอ้ยเราจะแพ้กี่ต้องนี่
สู้คน
งามมาก
เรียกค่ะ ปลาอะไรมา ไปเร็วไปเร็วเดียว
แฮ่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 นี่ก็สะคือกัน เดี๋ยวสิมาล้างให้เบิ่งเนาะพี่น้อง น้ำบ่ได้โอ้นี่เนาะเว้ย มีปลามีปูมีหอยพี่น้อง ตามที่เฮาเว้าไว้นี่พี่
ใจ
มันบ่อยากออกนะ
อ๋อ โอ้เสือคนคนเสือ
เอามาล้างดินออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้องเนาะ
อันบันอันมันบริลางที่จริง
โอ๊ยที่หลักเอาใครที่ต้อง
นี่ งามๆเลย
น่าล่ะ
งามๆเลยเนาะทั้งป่าทั้งปูทั้ง หอย
ยังได้ไม่ปีงนี่นะ
เกริบเกริบ
อ้าวกองกลน
ไป
โอ้ลี
คำแสงปลดเกือบปะแต่อยู่ผู้ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อพี่น้องมาเบล ย่านว่ามันเห็นบ่คักพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ มีไผจับกล้องเนาะ นี่แหละพุ่น นี่พี่น้องมีทั้งปลาทั้งปูทั้งหอยเนาะปลาเค็งกับ สิบกว่าตู้ผู้ปลาคอเนาะ
มันตายหมดแล้ว
คันมีสวิงเนาะพี่น้อง อยากได้ปลาไปอุเนาะปลาซิว คันมีสวิงอยู่เนาะ นี่เฮ้แต่ปลาโขนลูกปลาโขก็มีเห็นเด้ นี่ นี่นี่ในจุโลกตัวนี้เบ้อ ลูกปลาโข นี่จุโลกตัวนี้ก็มีปลาปลาซีใหญ่เติบ
นี่
บ่จุโลกหน่อยเออยังมาอีกเออ อันนี้ดี
นี่
ปลาเค็ง
กูเห็นแต่เข้ากระปุก เอาแล้วนะจัน
เข้ากระปุ เข้ากระปุว่าได้เจ้าวะ ไปพี่น้องคอยคำยามแรงเด้อพี่น้องเนาะวิถีชีวิตแบบ บ้านหน้าบ้านหน้าพี่น้องเนาะครอบครัวคำแสงบ้านหน้าพี่น้อง ถ่ายเป็นกำลังใจให้คำแสงบ้านหน้านี่เด้อพี่น้องเนาะ เจอกัน อี พี หน้าพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายแน่จันแป้ง
บ๊ายบาย
เออจันเด้อ เออ ไป